รัชนกฟาดไผ่ปมสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกชาวบ้านรู้ทั้งเมืองใครอยู่เบื้องหลังยันหลักฐานชัดถึงเป็นเอกสารลับก็หาอ่านได้ ที่ศาลอาญารัชดานางสาวรัชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนตอบโต้กรณีนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมโพสต์เฟซบุ๊กท้าให้เปิดหลักฐานเกี่ยวกับขบวนการสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยย้ำว่าหลักฐานหลายอย่างมีอยู่แล้วและนายไผ่สามารถตรวจสอบได้จากผลสอบของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกที่เคยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบไว้แม้เป็นเอกสารลับแต่ก็เข้าถึงได้ นางสาวรัชนกเผยว่าพรรคประชาชนมีหลักฐานครบทุกกรณีเช่นคดีโควต้าหวยที่นายธนเดชเพ็งสุขสสกทมเปิดเผยไว้มีเอกสารอยู่ในสำนวนของ DSI ทั้งหมดพร้อมย้อนถามรัฐบาลว่าทำไมยังถามว่าฝ่ายค้านมีหลักฐานหรือไม่ในเมื่อเอกสารเหล่านี้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว ส่วนกรณีของนายไผ่รัชนกบอกให้ประชาชนตัดสินเองเพราะข้อเท็จจริงชัดเจนจนหลักฐานจะทิ่มตาพร้อมทิ้งท้ายว่าคนทั้งเมืองก็รู้ดีว่าใครคือห้าเสือและใครคือเจ้าของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ขอไม่เปิดเผยในที่นี้โดยจะชี้แจงในโอกาสเหมาะสมต่อไป